เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูจะเป็ดเป็ด
นี่คือบรรยากาศนะครับหมูกระทะกะเธอนะครับ นี่ ตามเสียไปเนี่ยตามเสียไป
เหยียบได้เลยเหยียบได้เลยเหยียบได้เลย ที่ผมแดดร่มลมตกแล้วนี่แดดแดดแดดไม่มีแล้ว โอเค
บรรยากาศบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับเสีย
โอ้โหบรรยากาศ วิวหลักล้านโอ้โห
วิวหลักอะไรนะ
วิวหลักล้าน
วิวหลักล้านหมูกระทะ
เออหมูกระทะหลักร้อย
หลักร้อย
ไม่ใช่หลักล้านหมูกระทะหลักร้อยใช่ไหม
ชื่อร้านอะไรนะเสีย
ราคา คือร้านกระทะกระเทอ
กระทะกระเธอ
เออ
ฟังดีๆนะกระทะกระเธอนะเอออย่าเพี้ยนนะเออไม่ใช่กระทะกระเทยนะฟังดีๆนะ
ไม่ใช่กระทะกระเทยนะครับ ไม่เพี้ยนไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไงงั้น โอเคครับ
ดูวิวดิดิวิววิวเห็นไหม
วิวดูโดยรอบเอาโดยมาหมุนหมุนรอบเลยนี่
นี่หมุนทางไหนดีหมุนทางนี้
เอาเอาทั้งหมุนเอาทั้งเอาทั้งทางนะเอาทั้งทาง
เอาสักทางหนึ่งต้องเอาสักทางต้องเลือกสักทางนะ
เอาทั้งทาง โอเคเอาเรือเรือทั้งทางทางไหนอันนี้เข้าร้านดิอันนี้เข้าร้าน
ทางนี้เข้าร้านเห็นไหมบรรยากาศ หลักล้าน
เออหลักล้านนะครับนี่สุดยอด สุดยอดครับ
คอนเซปต์อะไรนะเสียมาไม่มาไม่กินอะไรนะ
ไม่มาเที่ยวมาเยี่ยวก็ยังดี
โอเค เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> มาเจอกันนะครับที่นี่นะครับหมูกระทะกระเธอ